ไอ้
ขออนุญาตครับพี่
ที่เราอยู่เลย
ครับ
เอามา
ที่กู
แกน่ะ
เอาไว้ที่กูเรื่องเอาไว้ที่กู
150,000 บาทครับโมฮ็อก
ใจอย่างเดียวเข้าใจป่ะ
ให้แต่ห้าเดี๋ยวแบ่ง
ใช่
นายอยากให้พูดกับโมฮ็อกนิดนึงครับแนะนำน้องนิดนึงว่าอะไรยังไงภาคใหม่ละ
ภาคนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียตีนะที่เขาให้มาชกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่โมฮ็อกบอกเลยต้องขยันฟิตซ้อมทำร่างกาย อนาคตเดี๋ยวเป็นมวยเงินแสนวันนี้ก็ได้เป็นเงินแสนอยู่แล้วก็ขอให้ความตั้งใจให้ดีนะจะได้ อาชีพเยอะนะวันนี้ได้อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
150,000
150,000ก็โอเคดี
ครับผมโมฮ็อกขอบคุณนายยังไง
ก็ฝากคุณลูกพี่ครับที่ป้อนรายการให้ผมจะ ขอบคุณเฮียตีขอบคุณลูกพี่มาแล้วก็ขอบคุณลูกพี่เงาะ ไว้หน้าจะตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิมครับ ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
จังหวะที่โดนเตะก้านคอตอนนั้นเราคิดว่าจะกลับมาได้ไหมน่ะ
50-50 ครับ
50-50 เอาขอบคุณแฟนมวยนิดนึงอ่ะ
ก็ขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับไว้หน้าจะกลับไปตั้งใจซ้อมทำให้ดีกว่านี้ครับ
เอาละครับผมโมฮ็อกกลับมาแล้วครับโมฮ็อกกลับมาแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตั้งใจบอกแล้วเข้าใจไหมครับผม เงินอัดฉีดมันเยอะมึงเข้าใจไหมมึงทำให้มันดีอย่างเดียวมึงเชื่อกู
เฮ้ยอยู่ไหนตังค์อยู่ไหนตังค์มาที่กู
เฮ้ยตังค์ไม่ได้มาวันนี้คนสวยมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ เป็นบรรยากาศหลังเกมของโมฮ็อกครับ
ร่วมเฮ้ย
เอาชนะเด่นเกรียงไกร
เฮ้ย ได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวตามไปแล้วได้เดี๋ยวตามไปแล้ว